มื้อนี้เนาะจ้ะเฮาสิมากินข้าวกันค่ะข้าวเช้าเฮาเนาะค่ะข้าวเช้าเฮาแต่ว่าอาหารกะตำบักหุ่งเนาะจ้ะตำบักหุ่งใส่กุ้งเนาะจ้ะอาหารอีสานบ้านเฮานี่แหละค่ะกินแซ่บที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็มีหอยแครงนะคะ
โอ้โห
แล้วก็มีไก่เนาะจ้ะมีไก่ทอดจ้ะเฮ็ดเองเบิดซุอย่างค่ะ
น้ำจิ้มรสเด็ดเลยตอน
น้ำจิ้มก็เฮ็ดเองเด้อจ้ะเฮ็ดทุกอย่างเฮ็ดเองทุกอย่างค่ะ แซ่บห้าง มาเด้อค่ะ มากินนำกัน เบิ่งสองแม่ลูกกินแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามให้แหน่เด้อจ้ะช่องมาดามพิมพ์ค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ เด้อแซ่บอยู่บ่
ครับครับครับ
นี่ผัก ผักอันนี้แซ่บมัน
กินข้าวครับกินข้าว
ผักบุ้งก็ ผักบุ้งก็มีในตู้เย็น ใส่มือเลยเหรอกู
มื้อนี้มาพร้อมทรงผมใหม่เลยครับมื้อนี้โอ้บ่ครับ
น้ำจิ้ม แซ่บ ไก่ทอดก็มีแล้วค่ะไก่ทอด มีหอยแครงค่ะหอยแครง ตำทะเลค่ะตำส้มตำใส่กุ้งจ้ะกุ้งสด แซ่บครับ ลูกชายก็กินข้าว แม่ก็กินขนมจีนจ้ะไม่อยากเขา เนี่ย
โอ้อ้วนนะเห็นบ่แม่เฮ็ดแสบแม่งเนาะเป็นอ้วนแล้ว
แซ่บ มีข้าวอันนี้แซ่บจ้ะ ก็มีข้าวตะวันไม่เหอะ ก็เพาะ ถึงก็ส้มตำ
บ่
ก็ ไก่ทอดแซ่บอยู่ว่ะมาพอดีอยู่ว่ะ
พอดีพอดีนัวพอดี กินไก่อยู่
แซ่บแฮง พี่น้องกลุ่มตรงไงอะค่ะ มักหยังก็กินนั่นไม่ค่อยแซ่บ
อ๋อถูก อืม
เนี่ยให้กินเบิด
พี่ เออ ไหนส้มตำมาดู อย่า แซ่บแซ่บแซ่บ อืม
เนี่ยค่ะส้มตำ โอ้ยแซ่บค่ะ เลือกพี่น้องมากินน้ำกันค่ะแซ่บ ขอค่ะ ลวกพอดีเลย
โอ้ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว เริ่มที่เผ็ดน้อยๆแล้วครับ <laughs> อืม
กินกบอ่ะ ข้าวสารเลยเนาะ
แม่น
ข้าวสารข้าวเที่ยงบ่ ข้าวเที่ยงยัง เริ่มเผ็ดแล้ว
นัว
กินใหม่ๆบ่ปานใดกินไปใหม่เผ็ดละ
เป็นหน่อยเนาะ เป็นหน่อยทำไมเนาะ
นี่ค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะจ๊ะ แซ่บคัก มาเด้อจ้ามากินนำกันค่ะ แซ่บอีหลี
นี่ อือหือ แก้ว แซ่บแซ่บ หอยแครงครับ อือหือ แซ่บหลาย แซ่บหลายแซ่บหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กุ้ง โอ้แซ่บแฮง คุยไปแล้ว แซ่บ
แมนแมน
เฮ็ดเองเบิดเด้อค่ะนี่ส้มตำก็ตำเองหอยแครงก็น้ำจิ้มก็เฮ็ดเองไข่ก็หมักทอดเองจ้ะ แซ่บคัก กุ้งตัวใหญ่ๆเนาะ
แม่น
แซ่บเนาะ หวานบ่
ครับครับ
ตัวแล้วมันหวานเดี๋ยว เนี่ยกินคำใหญ่ๆแซ่บเดียว
อย่า นี่
แซ่บ หอยแครงมัน
แล้วมันจะกินอยู่ ตบท้ายด้วยของคาว <laughs> นี่ของคาวเลยน้องแม่ใช่ป่ะ
หอยแครง เพิ่มเลือดจ้าเพิ่มเลือดกินหอยแครงค่ะเพิ่มเลือดค่ะ ของข้าวเบิดแล้วนี่
<laughs> โอ้หน่วยนี่ใหญ่ ใหญ่อยู่
ก็ต้อง200กว่าบาท หัวใหญ่เป็นแบบ ขายแพงตลาด
โอ้ย นี่ อืม อร่อยอร่อย
กุ้ง มันแซ่บแฮง
ลุยครับลุยลุยลุยพี่น้องจวดจวดเด้อพี่น้องเด้อ
มันยัง
ไปจวดกับผม
จวดกันเนาะแซ่บปัง
แซ่บคักแซ่บคัก
กินแล้วเขาไปใส่หรอมันเนี่ยมันหยุดหรอ
อืม
กินแล้วไปพัก
บ่รู้บ่รู้
ไปไหว้พระปะกินแล้วก็ไปไหว้พระ ไปเฮ็ดบุญตัว นั่งรถเมล์แบบ
ไปไปไป
เออกินแล้วก็ไปไหว้พระกลับมาหอแล้วว่ากันไหม กินแล้วไปไหว้พระไหว้เจ้าเนาะจ้ะทำบุญทำทานเนาะ บุญกุศลเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและตัวเจ้าของ เอาแห้งก่อน
แม่นแม่น
บอกว่าใส่อันนี้คือบ่
อืม
บอกว่าใส่ขนมเส้นคือบ่กินบ่
อ๋อกินอยู่ กินหอยแครงก่อนมั้งครับ
กินอยู่ผู้เดียวมันจังได๋สิเบิดบ่ ปล่อยเขากินผู้เดียวสิเบิดจังได๋
ฮ่าฮ่า
แซ่บคักเด้อพี่น้อง
อืมบ่ใช่น้ำจิ้มบ่ครับ อืม
น้ำจิ้มรสเด็ดป่ะ เฮ็ดเองว่าแซ่บนะตั้งใจเฮ็ดน้ำก็แซ่บกว่าซุอย่างอ่ะ สิไปเป็นแม่ค้าอยู่บ้านเนาะ
ฮ่าฮ่า เบิ่งเบิ่งกิน
แซ่บเลย
กินหลายปานนี้บ่อ้วนบ่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
กุ้งเห็นปะตัวไง กินเบิดนี่ก็ มันค่อยไป ข้างนอก
แม่นล่ะไปไสค่อยไปห่อ
เอาเบิด
แซ่บหลายแซ่บหลาย
กุ้ง เป็นไง อิ่มมาบอกกุ้ง
อืม โอเค
แล้ว สีน้ำมันได้ไหม โอ้ยแสบค่ะพี่น้องเลย ถาดไงจนสิเบิดละ แซ่บเนาะ น้องแข้ง
แซ่บแซ่บ
น้องแข้งสดเลย
หอยแครงแซ่บตำนั่นก็แซ่บ แซ่บเบิดแซ่บเบิด
บ่แซ่บคักปานนี้วะ บ่แซ่บมันสิกินได้ปานนี้บ่ เผ็ดได้บ่ โอ้ย อืม แบบนั้น บ่แซ่บบ่แซ่บแล้วถามไงจนสิเบิดอ่ะ
แซ่บแซ่บ อือหือ
เป็นมาเขาเรียนทะเลาะอยู่โรงงานมันขึ้นบ่เห็นแซ่บเลยกูกินข้าวเดียวกับมาแล้วเนาะบ่แซ่บฮะ ไปได้แซ่บก็กินได้หลายอยู่ล่ะ ผมบ่แซ่บ ก็มากินอยู่ฮะ
เออ
แซ่บคักเนาะ
แซ่บแซ่บ
ยิ้มมาบ่เขา
อ่ะอิ่มแล้ว
จานมันไงสิวะ บ่อิ่มแฮงหยัง <laughs> จานมันไงนะพี่น้องบ่อิ่มจักสิวางได ผมตำอีกหอยแครงอีก
โอ้ ว่าอยู่ น้ำรองกันหน้าบาน
โอ้ยเผ็ดไป แซ่บคักเนาะ ผักอันนี้แม่กินผู้เดียวจ้ะ แซ่บดี แซ่บแซ่บ
โอ้ แซ่บแบบหลายเบิดเลยเนาะ
อ่ะ
หลายหนึ่งเบิดเลยครับพี่น้องเอ้ย
เบิดแล้วมันแซ่บเนาะ โอ้ย เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง เหลืออยู่หน่อยเดียว แต่ว่ากะเผ็ดค่ะ ว้าย เผ็ดเด้อจ้ะ แต่ว่าแซ่บแฮงเลยพี่น้อง ไปเป็นแม่ค้าได้เลยเนี่ย เดี๋ยวจะไปขายส้มตำอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ ซอยอุดหนุนนี่เด้อจ้ะ เดี๋ยวไปขายส้มตำอยู่บ้านแล้ว ให้ผ่อนรถเบิดกัน หาเงินผ่อนรถทันได้แล้วเนาะจ้ะ ว่าสิถืกเลขก็บ่ถืกเนาะค่ะ เลขก็มากคัก แล้วสิไปหาหวยให้พี่น้องอยู่ เอามันถืกสามตัวตรงๆ อยู่ หวยก็มัก กินก็มัก ไปอยู่บ้านสิไปหาหวยให้เด้อจ้ะ ตอนนี้อยู่กรุงเทพฯ อยู่ หาเงินผ่อนรถก่อน ถ้ามีเงินผ่อนรถแล้วก็กลับไปอยู่บ้านแล้วสิไปหาหวยให้พี่น้อง หวยก็มักคัก ซื้อลอตเตอรี่ที่หนึ่งเป็น 100 ใบยังบ่ถืกเลยจ้ะ รางวัลที่หนึ่ง ขอรางวัลที่หนึ่งบ่ได้จักเทื่อ
บอกแต่อยู่หัวเด้อ
งวดที่แล้วก็ซื้อ 30 กว่าใบ บ่ถืกจักโตพี่น้อง อุกอังเอาเด้ เราก็บ่ยอมแพ้มันว่ะ มักคักหวย วันนี้สิสู้ต่ออยู่ ก็เสียรางวัลที่หนึ่งจนได้ล่ะ บ่ได้รางวัลที่หนึ่งก็คือสิบ่ ชาตินี้ก็คือสิบ่รวยเนาะค่ะ บ่ได้รางวัลที่หนึ่ง สิเอาหยังมารวยได้วะ บ่รู้ เขาบ่ถืกรางวัลที่หนึ่ง ต้องถืกรางวัลที่หนึ่งอย่างเดียวเนาะพี่น้อง ค่อยสิรวย
จักมื้อใดสิถืกบานกระเด็น
กินก็มัก หวยก็มัก อุ้ย มักทุกอย่างอะโลด หวยก็มักคัก ซื้อทีหนึ่งอะ เป็น 50 60 ใบ เป็น 100 ใบก็มี บ่ถืกจักใบ พี่น้อง จะไม่เหลือใจ อุกอังเอาหลาย มาซื้อกินจั่งซี้สิแซ่บกว่า เบิดเงินบักหลายมัน ย้อนว่าอยากได้เงินมาผ่อนรถเนาะจ้ะ มีหนี้ผ่อนรถอยู่จ้ะ มีหนี้ท่วมหัวอยู่ตอนเนี้ย ซอยแหน่เด้อจ้ะ ซอยกดซับสไครบ์ให้แหน่ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะ แซ่บคัก
จุกแล้ว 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 บาดนี้ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่อิ่มจังได๋เนาะ มันเบิดเนาะค่ะ ถาดหนึ่งก็เบิดนะคะ บักหอยแครงก็เหลือนิดเดียว บ๊ายบาย ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้า
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ แซ่บ